สวัสดีครับผม เนตรนภา ดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ เจ้ายักษ์ก็ได้มาเข็นหินนะครับ น่าจะ2เที่ยวครับ เข็นเข้าไปข้างใน เทได้ตรงไหนก็ดำได้ตรงไหนก็ ดำครับ เพราะมันเข้าไปไม่ถึงอยู่แล้วครับเดี๋ยวได้มีช็อตเด็ดแน่ครับ คอยดูกันไปครับ เดี๋ยวดูซิอาจารย์ชูจะใส่ให้กี่ตักครับ วันนี้ก็งานเดินอีกแล้วครับ เอาไปเรียงปากท่อครับอันนี้หินนี่ หินครับหิน สองตัก สาม สี่ ห้า หก 7 8ตักครับตอนนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะใส่กี่ตักครับ แต่น่าจะมีช็อตเด็ดแน่เลยเจ้ายักษ์นะครับ เข้าไปเทแล้วครับ นี่ครับ เราก็รอช่างมา รอปูนมารอช่างมาจะไปเทลีนใส่ไอเนี่ยครับ sprocket เนี่ยครับ แต่ช่วงว่างก็ทอยหินก่อนครับ มาครับเที่ยวที่2มาแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เทครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูที่เทว่า เข้าได้ลึกแค่ไหนครับ นี่ครับ อาจารย์ชูจัดหนักจัดเต็มเจ้ายักษ์เลยนะครับ ก็ถอยก็ระยะ 500-600 เมตรนะครับ ไปที่ห้างนู่นนะครับ น่าจะถอย3เที่ยวหรือ4เที่ยวไม่แน่ใจครับทีแรกนึกว่าเอา2เที่ยว กลัวติดครับ เดี๋ยวไปดูที่เทกันเลยครับ เสียงโหดๆครับเจ้ายักษ์ เสียงโหดๆเลยครับ นี่ครับ เสียงโหดๆ นี่ครับดูทางยุบตลอดครับ ยุบได้ตลอด นี่รอยกันชนคูดนะฮะ น่าจะวิ่งอยู่3เที่ยวนะครับ เพราะอาจารย์ชูไม่กล้าอัดมาเท่าไหร่ นี่ ก็มาทิ้ง เทไว้ตรงมุมนี้ครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ชูทอยไปนู่นอีกครับ เพราะ6ล้อเข้าไม่ได้เลยครับ นี่ครับเท มาเทไว้มุมนี้ครับ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ชูก็ต้องทอยจากตรงนี้ ไปค่อยๆไปเรื่อยไปดูนะครับ ไปแถวท่อนะครับไปไว้ตรงท่อนู่นเลยครับ เพราะหน้างานอยู่ตรงนู้น รถ6ล้อเข้าไม่ได้ครับเพราะแมคโครย่ำเมื่อวานแล้ว ยุบหมดครับ เข้ามาถึงตรงนี้ได้ก็บุญแล้วครับ นี่ครับ มีห้างน้อยครับเดี๋ยวเรา จะพักตรงนี้กันนะครับพักเที่ยงกินข้าวตรงนี้กัน ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเนตรนภาดั้มซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ